เบอร์ยี่สิบสามครับผมเบอร์ยี่สิบสามอยู่ไหมครับ
อ่ะ
เบอร์ยี่สิบสามครับ
คะอันนี้เด็กหญิงสุภาษรสีทองนะคะ ผู้ปกครองรับบุตรหลานด้วยนะคะ
ไม่มึงเป็นผู้ชายต้องแปลงเพศนะเว้ย
ด้านขวาเลยลูกด้านขวา
ได้เด็กยี่สิบสาม
เดินด้านขวาเลยนะคะ อ่า เด็กชายณรงค์ชิดหนองแวงนะคะ
เอาเมียมารับดิ
เออ เลยกูไปแล้วมั้ง ไม่รู้
คนต่อไปนะคะเด็กหญิงจุฬาทิพย์มนทาค่ะ
เร็วดิไปไปเมียวิ่งมาเลยวิ่งนะอย่ากิ้งนะมึง
เลยชื่อผมแล้วว่า
เร็ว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 ช้านะเว้ย
หมดไปกี่
ผู้ดูแลรับ
วิ่งวิ่งวิ่ง
เบอร์เนี่ย
อยู่ด้านข้างนะคะ
อย่ากิ้ง ให้เร็วด้วยให้เร็วด้วย
เด็กหญิงณัฐนันท์เพ็งสุวรรณค่ะ
ช้าไหมนี่ช้าไหม ช้าโอเคนะครับ
อันนี้คือน้องๆ
อ่ะอีกรางวัลหนึ่งนะครับ
นะคะ
อ่า
เด็กชายเทพพัฒน์
รางวัล พ่อฐาน
เด็กชายเทพพัฒน์ลาอาธุระนะคะ ลำดับต่อไปค่ะเด็กหญิงกนกนุชมั่งมีค่ะ ค่ะไปเลยค่ะ
หนึ่งศูนย์แปดไปยัง
เด็กหญิงสุภัตตาขำเงินค่ะ
อืมยัง รอให้ได้สิบหกก่อน
เด็กหญิง อันนี้สุภัตตาขำเงินนะคะ
เอากี่เส้น เอากี่เส้น
เด็กชายปวรุษแสงสว่างนะคะเด็กชายจักรกิจวงละคร
ใช้เส้นเดียวพอลูกหลานช้า อันนี้เขาให้ใส่ของ
เด็กชาย
โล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 ดังแล้วครับดังแล้วครับ
คอหรืออะไร
นะคะ
ให้ใส่เอวนะเอวมีแล้วเอวมีแล้วไม่ต้องใช้
ลำดับต่อไปนะคะเด็กชายปรเมศขำสุยค่ะ
เซฟเซฟเซฟอ๋อปักนั่นนะเอกถูกแล้ว อ่ะนะครับชุดแรกออกแล้วนะครับ
เออนี่เข้าใจวะ
เดี๋ยวจับชุดสองก่อนเลยไหมหรือแจกมอบก่อนครับ เอาชุดสอง
เด็กหญิงกาติมาใจน้อยค่ะ
จะเล่น
นะครับแป๊บนึงนะครับใครส่งมอบครับผมเจ๊ขึ้นมาครับรบกวนเจ๊ส่งมอบ
เด็กชายกฤษดาค่ะสาแก้วค่ะ
อ่าแล้วครับเวลามีจำกัดนะครับ ถ่ายรูปครับ
ลำดับต่อไปค่ะเด็กหญิงนันทิชาจันศรีนะคะ
โอเคนะครับ ดีใจด้วยนะครับที่ได้ป้ายกลับบ้านนะครับเอาป้ายกลับครับยามไม่ให้ครับ
ไปกลับบ้านไปแล้วครับ
ป้ายกลับ
เด็กหญิงชมพรรษาเดชวงศ์ค่ะ
อันนี้ทิ้งนะครับอีกเบอร์อยู่นี่นะครับผมอีกเบอร์นึงเหมือนเดิมครับใครมาเช้าเนี่ย
เบอร์อะไรพี่
ขึ้นต้นด้วยเลขห้าลุ้นเอานะครับ อ่า ขึ้นต้นด้วยเลขห้านะครับ
ต่อไปนะคะเด็กหญิงสาวรักษ์สาธารชาติค่ะ
เอางี้ดีกว่าจบๆเลยห้าเจ็ดครับ
ไททันครับไททันครับ
ไททันอยู่ไหมครับไททันนะครับเบอร์ห้าสิบเจ็ดครับ อ่า ห้าสิบเจ็ดนับหนึ่ง
อยู่ระดับชั้นป ห้า แล้วนะคะ
ห้าสิบเจ็ดนับสอง
แล้วก็เด็กหญิงพิริย ดา ทับสับไทยค่ะ นี้เป็นระดับชั้น
ห้าสิบเจ็ดทับสามผ่านนะครับ
นะครับจับใหม่ครับจับใหม่ครับจับใหม่
ผ่านนะครับ ทุกคนผ่านนะครับ ผ่านนะครับ ถือไม่มีตัวตนนะครับ
ปหกนะคะ ทีมสองคนเด็กหญิงวุฒิชาโนนสมบัติค่ะ
อ่าเบอร์ต่อไปนะครับ ใครคือผู้โชคดีครับมาเช้าอีกเหมือนเดิมแหละครับ
ก็สุดท้ายค่ะ
ลงท้ายด้วยศูนย์นะครับ
ค่ะ
เบอร์แรกเบอร์สองครับ เบอร์ยี่สิบครับผม จากทีมไหนไม่รู้
รับสารหกสองศูนย์ครับ
รักสามหกสองศูนย์นะครับ
ด้วยนะคะก็
มีไหมครับหกสองศูนย์ อ่านะครับ อยู่ไหมครับอยู่ไหม ห้องน้ำจริงนะครับอ่าโอเคจริงเอารีบเอาตัวตนมาเลยนะครับ เราถือว่าเราให้โอกาสนะครับ ผมให้เวลาสามนาทีนะครับ จับเวลาเลยครับ จับเวลาเลย
ต้องล้างตูดกันแล้วนะ